ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันแล้วสำหรับนางเอกขวัญใจมหาชนอย่างจ้าวลู่ซือ สำหรับซีรีส์ดาราจักรรักลำนำใจที่โด่งดังเป็นพลุแตก จนทำให้จ้าวลู่ซือคว้ารางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมประจำปีในงานประกาศรางวัล Weibo TV and Internet Video Summit 2022 โดยเจ้าตัวได้เผยความในใจว่า ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้โอกาส ทำให้ฉันได้รับรางวัลนี้ ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนฉัน ฉันจะพยายามต่อไปเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆลุ้นและตั้งตารอกันอีกรอบ เมื่อจ้าวลู่ซือได้รับการเสนอชื่อให้เข้าชิง รางวัล Huading Awards ครั้งที่ 35 สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมแนวซีรีส์เครื่องแต่งกายโบราณจากซีรีส์ ดาราจักรรักลำนำใจ งานนี้จะสามารถคว้ารางวัลมาครองได้หรือไม่ รอติดตามกันต่อไป